สวัสดีครับนักเรียนทุกคน วันนี้มาพบกับคุณครูศุภโชค สีทานะครับ วันนี้คุณครูจะพานักเรียนทุกคนไปเรียนรู้เรื่องแรงโน้มถ่วงของโลกไปเรียนกันเลยครับ มาตรฐานการเรียนรู้ตัวชี้วัดว 2.2 ป 4/1 ระบุผลของแรงโน้มถ่วงที่มีต่อวัตถุจากหลักฐานเชิงประจักษ์ จุดประสงค์การเรียนรู้ เข้าใจผลของแรงโน้มถ่วงที่มีต่อวัตถุได้ ทดลองผลของแรงโน้มถ่วงที่มีต่อวัตถุได้ ยกตัวอย่างผลกระทบของแรงโน้มถ่วงที่มีต่อวัตถุในชีวิตประจำวัน เราเคยสงสัยหรือไม่ว่าทำไมน้ำจึงไหลจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำ รู้หรือไม่ว่าทำไมสิ่งของหรือวัตถุต่างๆบนโลกจึงตกลงสู่พื้นโลกเสมอครับ แรงโน้มถ่วงของโลกคือ แรงของโลกที่กระทำต่อวัตถุทุกชนิดบนโลก และวัตถุที่อยู่ใกล้โลก โดยจะดึงดูดวัตถุเข้าสู่จุดศูนย์กลางของโลกทำให้วัตถุต่างๆตกลงสู่พื้นโลกเสมอ นักเรียนเคยสังเกตบ้างหรือไม่ว่า เมื่อสิ่งของหล่นจากที่สูง หรือผลไม้หล่นจากต้นทำไมจึงตกลงสู่พื้นดิน หรือทำไมน้ำจึงไหลจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำ ที่เป็นเช่นนี้ เพราะมีแรงชนิดหนึ่งกระทำต่อวัตถุต่างๆ ที่อยู่บนโลก แรงนี้เราเรียกว่า แรงโน้มถ่วงของโลก หรือแรงดึงดูดของโลกนั่นเอง ในชีวิตประจำวัน กิจกรรมใดบ้างที่เกี่ยวข้องกับแรงโน้มถ่วงของโลก นักเรียนลองดูกันนะครับ มีหมายเลข1หมายเลข2หมายเลข3และหมายเลข4เฉลยนะครับ มีหมายเลข1และหมายเลข4ถูกต้องนะครับนักเรียนเก่งมากเลย แรงโน้มถ่วงของโลกเป็นแรงดึงดูดที่โลกกระทำต่อมวลของวัตถุทุกชนิดบนโลก และวัตถุที่อยู่ใกล้ๆโลก เช่น โลกดึงดูดดาวเทียม โลกดึงดูดดวงจันทร์ โดยที่วัตถุนั้นไม่ได้สัมผัสกับผิวโลก แรงโน้มถ่วงของโลกจึงเป็นแรงไม่สัมผัส แรงโน้มถ่วงของโลกนั้นเกี่ยวข้องกับการใช้ชีวิตประจำวันของเรา ซึ่งอาจทำให้เกิดข้อจำกัดต่างๆ กับตัวเราได้ดังนี้ ประโยชน์ของแรงโน้มถ่วงของโลก ทำให้ตัวเรายืนอยู่บนพื้นได้โดยไม่ลอยไปมา ทำให้วัตถุหรือสิ่งของต่างๆไม่ลอยไปมาในอากาศ ทำให้น้ำไหลจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำ ทำให้น้ำฝนตกลงมาสู่พื้นโลกเพื่อให้ความชุ่มชื้นแก่พืช นอกจากนี้ยังทำให้เกิดแหล่งน้ำต่างๆ เช่น แม่น้ำ ทะเล มหาสมุทร เป็นต้น ข้อจำกัดที่เกิดขึ้นจากแรงโน้มถ่วงของโลก ทำให้คนเราไม่สามารถกระโดดสูงขึ้นไปมากๆได้ ทำให้ยกสิ่งที่มีน้ำหนักมากๆไม่ได้ เมื่อทำสิ่งของบางชนิดหล่นลงพื้นจะทำให้ชำรุดเสียหาย เช่น แก้วตกแตก เมื่อทำกิจกรรมต่างๆที่สวนทางกัน แรงโน้มถ่วงของโลกจะรู้สึกเหนื่อย และทำได้ลำบาก เช่น ปีนเขา เดินขึ้นบันได ปั่นจักรยานขึ้นภูเขา เป็นต้น เกร็ดวิทยาศาสตร์น่ารู้ในวันนี้ เซอร์ไอแซค นิวตัน เป็นนักวิทยาศาสตร์ชาวอังกฤษ เป็นผู้ค้นพบทฤษฎีแรงโน้มถ่วงของโลก ซึ่งเป็นการค้นพบโดยบังเอิญ จากการสังเกตผลแอปเปิลที่หลุดจากต้นแล้วร่วงลงพื้น เราสามารถวัดน้ำหนักของวัตถุหรือสิ่งของต่างๆที่เกิดจากแรงดึงดูดของโลกได้ด้วยเครื่องชั่งสปริง โดยค่าที่อ่านได้จะเท่ากับขนาดของแรงดึงดูดที่โลกกระทำต่อวัตถุ ซึ่งเป็นน้ำหนักของวัตถุนั่นเอง เครื่องชั่งสปริงแบ่งออกเป็น2แบบได้แก่ แบบที่ 1 เครื่องชั่งสปริงแบบแขวน แบบที่ 2 เครื่องชั่งสปริงแบบตั้ง มวลคือปริมาณของเนื้อสารที่มีอยู่ในวัตถุนั้น ซึ่งมีค่าคงที่ไม่ว่าจะอยู่ที่ใดบนโลก มวลมีหน่วยเป็นกรัม หรือกิโลกรัม น้ำหนักคือค่าของแรงโน้มถ่วงของโลกที่กระทำต่อมวลของวัตถุต่างๆบนโลก โดยดึงดูดให้วัตถุตกลงมาที่พื้นโลก น้ำหนักมีหน่วยเป็นนิวตัน มวลน้อย น้ำหนักน้อย ถ้าวัตถุใดมีมวลน้อย แรงโน้มถ่วงของโลกที่กระทำต่อวัตถุนั้นจะมีค่าน้อย วัตถุจึงมีน้ำหนักน้อย มวลมาก น้ำหนักมาก ถ้าวัตถุใดมีมวลมาก แรงโน้มถ่วงของโลกที่กระทำต่อวัตถุนั้นจะมีค่ามาก วัตถุจึงมีน้ำหนักมาก มวลของวัตถุมีผลต่อการเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่ของวัตถุ โดยวัตถุที่มีมวลมากจะเคลื่อนที่หรือเคลื่อนย้ายได้ยากกว่าวัตถุที่มีมวลน้อย จึงเกิดเป็นการต้านการเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่ของวัตถุนั้น วัตถุที่มีมวลมากจะเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่หรือเคลื่อนย้ายได้ยาก วัตถุที่มีมวลน้อยจะเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่หรือเคลื่อนย้ายได้ง่าย สรุปบทเรียน แรงโน้มถ่วงของโลก หรือแรงดึงดูดของโลก ที่กระทำต่อวัตถุต่างๆ จะมีค่าเท่ากันเสมอ แต่วัตถุต่างๆบนโลกที่มีมวลต่างกัน แรงดึงดูดของโลกที่กระทำต่อมวลของวัตถุเหล่านั้น จึงมีค่าแตกต่างกัน วัตถุจึงมีน้ำหนักไม่เท่ากัน เป็นอย่างไรกันบ้างครับนักเรียน หลังจากที่ได้เรียนรู้กับครูไปแล้ว อย่าลืมกลับไปทบทวนเนื้อหากันนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ